สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะมาเปลี่ยนกระถาง ต้น ชานะครับ ชาฮกเกี้ยนนะครับต้นนี้ ก็ กิ่งที่ ริดใบไว้ออกแตกมาแล้วนะครับ ก็อันดับแรกก็เคลียร์ ใบที่ อยู่ตามจุดที่เราไม่ต้องการนะครับ ตามข้อตาม จุดมุมนะครับ เอาออกให้หมดนะครับพวกนี้ เอาออกเคลียร์ออกนะครับ พวกนี้ เอาออก นะครับ เมื่อออกเสร็จนะครับ กิ่งที่ควรตัดทดนะครับก็ เอาออกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นกิ่งที่ ยาวออกมานะครับ ก็ตัด ทดเข้าไปนะครับ กิ่งนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะทำเป็น กิ่งหน้านะครับ แต่ว่า มีกิ่งนี้มาเดี๋ยวชนนะครับ กิ่งนี้ก็ตัดออกนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องการนะครับ ผมเอาไว้เผื่อ <coughs> ถ้ามันได้นะครับ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เวลาเราเผื่อเอาไว้นะครับ ดีกว่าเรามาแก้ทีหลังนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการเราก็ออกได้นะครับ ใบพวกนี้นะครับ ที่มันเกิดมาใหม่ ตาม ตาตามข้ออะไรแบบนี้ เอาออกให้หมดก่อนนะครับ มีตาออกมาเยอะเลยครับ ใช้มือหรือว่า ใช้กรรไกรก็ได้ครับ แต่ถ้า <coughs> ถนัดยังไงก็ใช้นะครับ เพราะว่าไม้เรา พอแล้วนะครับ ไม่ได้เผื่อตาที่จะแตกแล้วนะครับ ตาที่เราต้องการมันเลยไปแล้วนะครับ ไม่ต้องการกิ่งในจุดนั้นแล้ว เราก็เอาออกได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ ตามข้อตามซอก นะครับ กิ่งนี้นะครับ จะทำเป็น 1 2 3นะครับ เป็นกิ่ง4นะครับ กิ่ง4จุดนี้ ผมจะเอาไปหลังนะครับ จะใช้แขนงนี้ทำเป็นกิ่งต่อนะครับ โดยจะตัดทดกิ่งนี้นะครับ ที่แรกก็จะเอากิ่งนี้นะครับ แต่ว่าพอดีจุดนี้มัน สวยกว่านะครับ มันสวยกว่า แล้วก็ตัดนะครับ จึบเลยครับ ตอนนี้เป็น กิ่งเมนต่อไปนะครับอันนี้เป็นแขนงแทนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ยอดก็ ทดได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยอดบวม นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์นะครับ ใบจุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางกันครับ ครับก็ <coughs> เรียบร้อยนะครับ เอา ออกจากกระถางดูก่อนนะครับ ต้นนี้ยังไม่เคยดูรากเขาเลยนะครับ ตั้งแต่ ปลูกมา รากไม่ได้จัดนะครับเป็นราก ธรรมชาตินะครับ โอ้ เป็นราก ไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็น รากชำนะครับตอนนี้ รากชำ ตัดมาชำ แขนงที่เกิดจากรากนะครับ โคนก็ เป็น ธรรมชาติ นะครับ เดี๋ยวจะใช้กระถาง ตัวนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะ ไม่เอาดินออกหมดนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ดินก่อนนะครับ ก็จากนี้ก็จะเติมดินใหม่เข้าไปนะครับ กระถางไม่มีที่ยึดนะครับ กระถางก็ DIY นะครับ กระถาง ใช้อะไรมาตัดเอง ก็ให้ดินทำให้ดินมันแน่นนะครับ น่าจะอยู่นะครับ น่าจะได้ทรงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเติมดินก่อนครับ ก็เรียบร้อยครับต้นนี้ ใส่ หินกรวด แม่น้ำนะครับ โรยหน้า ก็เหลือแค่ จังหวะยอดนะครับ ที่ต้องทำต่อรายละเอียดนะครับ นี่หน้าไม้นะครับ เป็นทรงอะไรล่ะ ทรงอิสระ นะครับ คนคู่นะครับก็ติดซากหน่อยๆนะครับ ติดซากหน่อยๆตรงนี้นะครับ ก็ในธรรมชาติเขาก็เป็นไม้ที่มัน หัก นะครับหัก แล้วก็แตกยอดใหม่ข้างล่างนะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ มือใหม่นะครับ <coughs> ที่เริ่มเล่น ผมเองก็เริ่มจากศูนย์นะครับไม่ เคยคิดมาก่อนว่า <coughs> จะมาทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นคนที่ชอบต้นไม้นะครับชอบธรรมชาติ เห็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วมันสวยดีนะครับก็ลองศึกษาหาวิธีทำย่อลงมาใส่กระถางนะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดก็ อยากเสนอแนะนะครับก็สามารถที่จะ เสนอแนะได้นะครับ ยินดีรับคำติชมนะครับ ก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ